สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
เตาแก๊สปิคนิคมินิตัวนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปปุ๊บหมุนที่หมุน อ่ะอันนี้นี่ปิดก่อนนะครับ ปิดก่อนปิดก่อนอ่ะระวังนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับลาเนสในรายการพ่อครัวหัวใจทางช่องพ่อครัวหัวใจและร้อยแปดชานะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ไม่พรีวิวขอโทษ <laughs> สิ่งที่เราอยากได้มานานมากนะครับ นั่นก็คือเตาแก๊สปิคนิคนะครับ แต่ว่ามันเป็นเตาแก๊สปิคนิคที่ขออนุญาตแกะไปพร้อมๆกับที่อลัมพบทเนาะจะได้แบบว่ากระชับนะครับ เป็นเตาแก๊สปิคนิคที่แบบเราเพิ่งเคยเห็นน่ะเออ เตาแก๊สปิคนิคนะที่นี้หมายถึงเตาแก๊สปิคนิคที่ใช้กับแก๊สกระป๋องแบบนี้นะครับอ่า ก่อนหน้านี้เราก็เคยเห็นอยู่นะฮะแต่ว่ามันมันเป็นสี่เหลี่ยมๆเนาะแล้วก็ราคาเนี่ยถูกสุดเท่าที่เคยเห็นก็คือน่าจะสี่ร้อยนะฮะซึ่งถามว่าสี่ร้อยเนี่ยมันแพงไหมมันก็ไม่ได้แพงหรอกนะฮะแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันแพง <laughs> สำหรับเราอะนะเราก็เลยซื้ออันนี้มานะฮะคือก็เหมือนเดิมนะเราเห็นโฆษณาใน Facebook ใช่ไหมหมายถึงว่าเจ้าของร้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบยิง ad มาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นนะครับราคาใน Facebook เนี่ยก็ไม่ได้แพงนะครับประมาณสองร้อยเก้าสิบเก้านะฮะแต่ก็อย่างที่บอกแหละนะครับเรารู้ดีว่ามันสามารถหาซื้อได้จากที่ไหนที่ถูกกว่านั้นนะครับ <laughs> เราเป็นลูกค้าเนาะเงินมันมีทางออกหลายทางนะฮะเราก็ต้อง ใช้จ่อยใช้ใช้ใช้จ่อยใช้จ่อย <laughs> ใช้สอยใช้จ่ายให้มันคุ้มค่าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยพ่อค้าแม่ค้า Facebook ต่างๆนะครับซึ่งอาจจะมีร้านใน Shopee ด้วยเนี่ยนะครับก็อย่าได้มาอาฆาตมาตร้ายต่อกันเลย <laughs> ก็ถือซะว่ายกผลประโยชน์ให้กับคนที่มี skill ในการใช้แอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะครับ Shopee Lazada Chilindo อะไรต่างๆนะอืมซึ่งเราว่าเอาจริงอ่ะสามารถที่จะหาซื้อได้ถูกกว่านี้อีกนะครับในกรณีที่เราซื้อสั่งตรงจากจีนนะครับอันนี้หลายคนก็น่าจะพอทราบกันดีอยู่แล้วแหละนะจริงๆไม่ต้องพูดก็ได้แต่ว่าเราแกะอยู่นะฮะเราก็เลยพูดนิดนึงนะเออหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะฮะทาดา อันนี้ก็คือหน้าตาในกล่องนะ เออ คือคนที่คุ้นชินอยู่แล้วเนี่ย ก็จะเป็นคนกลุ่มนี้นะครับ ก็คือคนที่เป็นเป็น camper ใช่ไหม ตั้งคงตั้งแคมป์อะไรเงี้ยนะฮะ ปีนคงปีนเขาอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าเราไม่ใช่สายนั้นนะฮะ เอาจริงเราเหมือนไม่ค่อยชอบเที่ยว ไม่รู้เหมือนกัน คือเที่ยวเป็นปัจจัยที่เจ็ดอะ <laughs> สำหรับเรานะ ปัจจัยที่หกที่ห้าเนี่ยก็คือแบบว่ารถยนต์ใช่ไหม ปัจจัยที่หกก็คือมือถือ priority มันอยู่ลำดับที่เจ็ดอะไรเงี้ยนะสำหรับเรานะ เราก็เลยยังไม่ได้อะไรมากมายกับเรื่องของการเที่ยวนะครับ และที่สำคัญคือเที่ยวมันใช้เงิน แล้วมันก็ใช้แรงกายเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ประมาณนั้นนะ โอเค ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ มีคู่มือ เอ่อ เป็นภาษาอังกฤษเนาะ นี่ นะครับ ถามว่าเราไม่ใช่สายแบบแคมปิ้งสายเที่ยวเราซื้อมาทำไมใช่ไหม <laughs> ก็คือเราทำรายการอาหารอยู่ใช่ไหมครับ ก็คือชื่อรายการที่กล่าวไปข้างต้นนะ คือพ่อครัวหัวใจนะครับ แล้วคราวนี้คือถ้าไปใช้ครัวที่แม่ใช้ทำกับข้าวให้ให้กินอยู่ทุกๆวันเนี่ย มันก็จะแบบรบกวนแม่น่ะ แล้วมันก็อาจจะแบบเกะกะนะฮะ แล้วก็อาจจะทำครัวแกเลอะหรืออะไรงี้นะฮะ ที่สำคัญก็คือมันเป็นครัวที่ไม่ได้ทำความสะอาดอยู่ทุกวันอะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีแบบสกปรกบ้างอะไรบ้าง ออกกล้องมันก็ดูไม่ดีใช่ไหมครับ เออ ดังนั้นเนี่ย เวลาที่เราเราทำครัวแต่ละครั้งเนี่ย ทำรายการแต่ละครั้งเนี่ย เราก็จะต้องแบบว่าจัดเตรียมสถานที่คือแบบเหนื่อยมากอะ <laughs> นะ ในส่วนของเตานะครับ ก่อนหน้านี้เราก็ใช้เป็นเตาไฟฟ้าใช่ไหม ออโต้ที่เคยรีวิวไปนะ ซึ่งคนก็ดูเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ชื่อมันก็บอกใช่ไหม มันเป็นเตาไฟฟ้านะครับ มันก็คือต้องใช้ไฟฟ้าเนาะ แล้วไอ้จุดที่มันเหมาะสำหรับการถ่ายทำของเราอ่ะ มันก็ไม่มีปลั๊กไฟเป็นประจำนะครับ เป็นแบบว่าถาวรเนาะ เราก็จะต้องแบบเดินปลั๊กอะไรเงี้ย คือแบบเหนื่อยมากอะกับรายการทำอาหารน่ะ <laughs> ซึ่งจริงๆถ้ามันไม่เหนื่อยขนาดนั้น เราก็อาจจะสามารถทำรายการออกมาได้บ่อยกว่านี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจทันทีเลยนะฮะในการที่จะซื้ออันนี้มาในราคาก็ยุ่งๆนะเมื่อวานจริงๆถ้าไม่ยุ่งก็จะถ่ายตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แล้วก็ต้องรีบถ่ายนิดนึงอย่างที่เราเลยบอกหลายครั้งนะครับ ก็คือว่าจะต้องแกะกล่องแล้วก็ตรวจสอบสภาพนั่นนี่ต่างๆว่าเออมันแบบใช้ได้ไหมอะไรยังไงนะครับ เพื่อที่จะกดรับสินค้าเนาะร้านเขาจะได้รับเงินเร็วๆอะไรเงี้ยนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทรวมส่งนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือมันเล็กมากเห็นไหม ถือมือเดียวได้ ถามว่าถ้าภาชนะใหญ่ๆ หม้อกระทะอะไรเงี้ยมันจะทำไง มันก็กางอันนี้ออกมานะครับ นี่ เหล็กชิ้นนี้มีความค่อนข้างหนานะครับ แล้วก็แข็งแรงอยู่ระดับหนึ่งนะ กางออกมาตึ๊ก ตึ๊ก ตึกนี่นะครับ ก็ประมาณเนี้ยหนึ่งฝ่ามือนะ ก็ใส่หม้อใส่กระทะสนามได้นะฮะอืมแล้วก็มันจะมีอันนี้เขาเรียกอะไรนะ magneto หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ คือมันจะเป็นตัวแบบว่าจุดประกายไฟเป็นตัว spark ให้แก๊สที่ถูกปล่อยออกมาจากกระป๋องเนี้ยนะครับ โดยการควบคุมความเบาความแรงที่วาล์วสีส้มอันนี้นะครับ ติดขึ้นมานะ แต่ตอนนี้คือลมแรงมากสังเกตจากใบกล้วยใบต้นไม้อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะไฟดับหรือเปล่านะ ตัวเตาเนี่ยเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่มากกว่านั้นก็คือมันจะมีขาด้วยนี่ เพราะว่าเวลาที่เราไปแคมปิ้งเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงในการที่จะหาพื้นที่ที่แบบราบเรียบต่างๆเนาะโอเค อันนี้เป็นตัว spark ไอ้ magneto นะครับ เนี่ยก็ ถ้าสังเกตให้ดีนะตรงนี้นะฮะมันจะมีแสงออกมา อ่าประมาณนั้นแหละเนาะโอเคก็ก่อนที่เราจะมารีวิวนะครับ เราก็ได้ดูรีวิวของท่านอื่นไปแล้วเหมือนกันนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้แบบ เอ่อ recheck cross check double check นะครับว่าเออมันมีข้อควรระวังอะไรไหมในการที่จะแบบใช้งานต่างๆเนาะรวมทั้งวิธีการใช้ต่างๆด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทใช่ไหมรวมส่งนะครับ แล้วแต่ร้านนะลองไปหาดูดีๆ ก็อาจจะเจอร้านที่ ถูกกว่านี้ก็ได้นะครับ น้ำหนักดีนะ คือไม่เบาหวิวไม่กองแกงนะครับอืมมีน้ำหนักระดับหนึ่งนะ โอเค ก็ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองใช้กันเลยนะครับ เออวันนี้ก็เป็นพรีวิวเนาะอาจจะไม่ได้ใช้ในการประกอบอาหารอะไรให้ดูนะฮะ แต่ว่าเตรียมไว้แล้วนะครับสำหรับคลิปที่จะใช้น้องคนนี้ในการที่จะทำอาหารก็คือการทำต๊อกบกกีแบบสำเร็จรูปนะที่ไม่ได้มีมาให้ในกล่องนะฮะก็คือแก๊สกระป๋องแบบนี้นะครับ ซึ่งหาซื้อได้ไม่ยากนะครับ ก็ตามร้านขาย เอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะแต่ว่าอันนี้เราซื้อมาจาก Big C ใกล้บ้านนะครับ ราคา สาม กระป๋อง เก้าสิบเก้า บาทนะฮะซึ่ง จากที่ได้ยินได้ฟังรีวิวเวอร์ท่านอื่นมาเนี่ยก็บอกว่าใช้งานได้นานนะครับหนึ่งกระป๋องเนี่ยใช้หุงข้าวได้เป็นหม้อหนึ่งเนาะถามว่าหมดไหมหุงข้าวหม้อหนึ่งแล้วยังไม่หมดนะฮะก็สามารถใช้งานได้ต่อเนาะโดยหลังจากการใช้งานเนี่ยเราก็จะต้องถอดอันนี้ออกมาจากตัวตัวเตานะฮะแล้วก็จุกอันเนี้ยก็เก็บไว้เนาะเสร็จแล้วก็เอามาปิดนะฮะคือถามว่าเปิดไว้อย่างเงี้ย อยู่เฉยๆน่ะแก๊สมันจะรั่วออกมาได้ไหมมันไม่รั่วครับเพราะว่าถ้ามันรั่วคือมันอันตรายหรือว่ามันรั่ววะ <laughs> แต่ว่ามันอาจจะมีบางจังหวะนะฮะที่แบบว่าเราไปเผลอกดมันโดยไม่ได้ตั้งใจนะฮะซึ่งนอกจากที่แก๊สจะหมดแล้วเนี่ยมันอาจจะอันตรายด้วยนะมันจะอันตรายกับเราด้วยนะดังนั้นก็เก็บไว้ก่อนนะครับยิ่งถ้าแบบว่าจะใช้ไม่หมดกระป๋องในครั้งเดียวอะไรเงี้ยนะครับเก็บฝาสีแดงเอาไว้ก่อนนะอ่ะโอเคนะครับวิธีการใส่นะครับตรงนี้มันจะแหว่งไปใช่ไหมครับเราก็เอาใส่ จุดนี้ นี่ที่มันจะมาเติมเต็มเนี่ยฝั่งข้างบนหรือข้างล่างก็ได้เนาะใส่เข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บ อย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วก็แทงเข้าไปในรูนะครับ เออ นี่นี่นี่อันนี้ก็เห็นไหม แก๊สออกมากินมาเลย แล้วก็เสียบเข้าไปปึ๊บ หมุนที่หมุน อ่ะ อันนี้นี่ปิดก่อนนะครับ ปิดก่อน ปิดก่อน อ่ะ ระวังนะครับ ก่อนที่จะใส่กระป๋องเข้าไปเนี่ย ต้องปิดก่อนนะ อ่ะ โอเค แล้วก็มันจะมีกลิ่นใช่ไหม เขาเรียกว่ากลิ่นแก๊สไข่เน่านะครับ ก็คือปกติแก๊ส แอล พี จี อันนี้คือแก๊ส แอล พี จี ใช่ไหม
Liquid Petroleum Gas
เดิมทีเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นเนาะ แต่ว่าทางหน่วยงานเกี่ยวกับความปลอดภัยอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะเป็นจปนั่นแหละนะ เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยต่างๆนะครับ รวมทั้งนักวิทยาศาสตร์เคมีอะไรเงี้ยนะ นักเคมีต่างๆนะครับ ได้ตกลงกันว่าให้ทำการใส่กลิ่นเนี้ยนะฮะ มันเรียกว่าแก๊สไข่เน่าเนาะ เออ กลิ่นไข่เน่าเนี่ยลงไปในแก๊สตัวนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นเอกลักษณ์นะครับ ให้กับไอ้แก๊สตัวนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าได้กลิ่นแบบนี้แสดงว่ามีการแบบรั่วซึมรั่วไหลของแก๊สนะครับ ให้ระวังให้เปิดประตูระบายแก๊สออกอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใช้งานกันเลยนะครับ ก็เราจะมีมือถือกล้องอีกอันหนึ่งละนะครับ เพื่อให้เห็นเนาะ เพราะว่าอันนี้มันไม่เห็นเลยใช่ไหม อ่ะ พร้อมแล้วนะครับ เราก็เปิดแก๊สนะ เปิดทางซ้ายนะครับ ก็ตามหลักสากลเนาะ เปิดเบาๆก่อนนะอ่ะ อันนี้คือติดแล้วนะนี่ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไฟปะ ไฟมันจะเป็นแบบสีฟ้าๆน่ะ คือแบบไม่คุ้นชินเลยอะไรเงี้ยนะครับ เห็นปะ เห็นปะ โอเค เราขออนุญาตปิดนะฮะ <laughs> เพราะว่าเราอยู่ในตำแหน่งที่แบบว่าใกล้มากเนาะ แล้วก็ไม่ได้มีภาชนะอะไรมา มาปิดกั้นเลยนะฮะ คือถ้าตามคำแนะนำของแคมเปอร์ที่ท่านรีวิวไอ้เครื่องตัวเนี้ยที่เน็ตไปดูมาก่อนหน้านี้นะครับ เขาจะแนะนำว่าให้เอาหม้อหรือกระทะนะมา มาวางก่อนนะฮะ ก่อนที่จะทำการจุดเตานะ เพื่อให้ลดความแบบว่าไฟมันวูบวาบมาใส่หน้าอะไรเงี้ย แต่คืออันนี้โต้งๆโจ้งๆเลยใช่ไหม เราก็แอบเสียวอยู่นิดนึงนะฮะ แล้วก็หลังจากที่ประกอบกระป๋องแก๊สเข้าไปกับตัวเตาเนี่ยนะครับ คือจะเห็นว่ามันมันห่างกันแค่นิดเดียวเองนะ แต่เอาจริงๆอ่ะเราว่าเตาแก๊สปิคนิคตามท้องตลาดที่มีมาก่อนหน้านี้ที่มันเป็นตัวสี่เหลี่ยมๆที่พูดถึงตอนต้นรายการนะฮะ มันก็ประมาณนี้แหละ อารมณ์ประมาณนี้แหละ คือไม่ได้ห่างกันมากนะนะ แต่ว่ามันจะดูแบบ เอ้ย มั่นคงกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ เออ ดูแบบแข็งแรงมากกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ ซึ่งท่านที่ว่าเป็นแคมเปอร์ใช่ไหม เออ แล้วก็แบบมารีวิวตัวนี้หลังจากที่แกใช้งานไป สอง ปีแล้วนะครับ แกก็มาตอบคำถามของแบบแคมเปอร์หน้าใหม่นะ รวมทั้งผู้ที่สนใจเตาแก๊สปิคนิคมินิเนาะ มันชื่อประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้แล้วก็แล้วก็ สงสัยนะครับว่ามันปลอดภัยไหมไอตัวกระป๋องแก๊สกับไฟเนี่ยหัวฟู่เนี่ยมันอยู่ใกล้กันมากเลยอ่ะมันจะอันตรายหรือเปล่ามันจะทำให้กระป๋องแก๊สร้อนแล้วก็ระเบิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับแกก็บอกว่าไม่พบว่ามันระเบิดนะเออหลังจากที่ใช้ในการหุงข้าวไปแล้วซึ่งการหุงข้าวก็เป็นกิจกรรมที่ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานใช่ไหมครับประมาณนั้นนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะไปไล่หมาก่อนดูมันไปกินอะไรก็ไม่รู้กินขยะอยู่ตรงนั้นนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าอยากดูว่าเออมันใช้งานประกอบอาหารจริงเนี่ยมันเป็นประมาณไหนมันใช้ได้จริงไหมอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะกดติดตามช่องนี้เอาไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าต่อจากนี้ไปนะฮะอาหารที่แบบว่าต้องใช้ความร้อนต่างๆเนี่ยเราก็คงใช้เตาตัวนี้เป็นหลักนะครับแทนเตาไฟฟ้านะฮะซึ่งตอนนี้แน่นิ่งอยู่ในบ้าน <laughs> ไม่ได้พังนะแต่ว่าขี้เกียจยกขี้เกียจแบบว่าเดินสายพ่วงปลั๊กไฟมาอะไรประมาณนั้นนะฮะอ่ะสำหรับคลิปนี้เน็ตและเตาแก๊สปิคนิคมินิตัวนี้นะครับก็ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แชร์ subscribe ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ